ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมสมพันธ์สัจวัฒน์นะครับ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พามาชมรถจักรไอน้ำครับ ขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง รถนำเที่ยวจังหวัดอยุธยาครับวันนี้อยุธยา ปลายทางสถานีอยุธยานะครับ วันนี้สถานีรถไฟกรุงเทพ คึกคักมาก เนื่องจากว่ามีข่าวที่จะปิดด้วย แล้วก็เป็นรถจักรไอน้ำขบวนสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปชม รถจักรไอน้ำครับ วันนี้พ่วง รถโอท็อปมาด้วยนะ เป็นรถปรับอากาศนะครับ พร้อมแพ็กเกจท่องเที่ยวครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับท่านที่ต้องการนั่งรถปรับอากาศแบบนี้ หรือว่านั่งชั้นสามก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สำหรับ ขบวนนำเที่ยว เก้าศูนย์หนึ่ง ด้วยรถจักรไอน้ำวันนี้ครับ จะพาไปชม รถจักรไอน้ำกันครับวันนี้ครับ กับผมสมพันธ์สัจวัฒน์นะครับ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพ่อแห่งชาติครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตู้ชั้นสามแบบนี้ครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่มีแพ็กเกจท่องเที่ยวนะ ต้องเที่ยวเองครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูนี่ครับ หัวรถจักรที่พ่วงอยู่เป็นรถจักรไอน้ำ หมายเลข แปดสองสี่ แล้วก็ แปดห้าศูนย์ เหมือนเดิมเนี่ยครับ ครับวันนี้ผมขออนุญาตไม่บรรยายอะไรมากนะครับ เนื่องจาก เราก็ได้ชมรถจักรไอน้ำ หลายครั้งแล้วนะ แต่วันนี้อาจจะเป็นประวัติศาสตร์หน่อยนึงครับ เนื่องจากว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นขบวนสุดท้ายที่จะออกจากหัวลำโพงหรือไม่นะครับ เนื่องจากหัวลำโพงก็ อาจจะไม่ได้เปิด แบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็รอชมกันต่อไปนะ ไม่รู้ว่าทางการรถไฟจะมีประกาศออกมาว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราชมขบวน รถจักรไอน้ำออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงครับวันนี้ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะ ก่อนที่จะปล่อยขบวนรถนะครับ วันนี้คึกคักมากหัวลำโพง มีประชาชนมารอชมรถจักรไอน้ำเยอะเลยครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เยอะเลย เดี๋ยวชมบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ ใกล้ได้เวลารถ ออกจากสถานีแล้วครับ
โปรดแจ้งขณะนี้เหลือเวลาประมาณสามนาที และเวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่สองแปดหนึ่งกรุงเทพปลายทางกบินทร์บุรี เที่ยวกำหนดเวลาแปดนาฬิกาจอดเทียบขบวนอยู่ในสัปดาห์ที่หกค่ะ
วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขบวนรถจักรไอน้ำได้งดไปหลายครั้งเลย เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้ก็ได้กลับมา ทำขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับการไปเที่ยวที่จังหวัดอยุธยาวันนี้
อยุธยาเที่ยวกำหนดเวลาแปดนาฬิกาสิบนาทีท่านผู้โดยสารที่เรียบร้อยแล้วกรุณาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ห้าค่ะ ขณะนี้ขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่งกรุงเทพปลายทางอยุธยาเที่ยวกำหนดเวลาแปดนาฬิกา
ครับตอนนี้ได้เวลา ขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์หนึ่ง ทำขบวนด้วยรถจักรไอน้ำออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพครับ หรือว่าหัวลำโพงนะครับ เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนื่องจากหัวลำโพงอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไปครับ
ท่านผู้โดยสารที่เดินทางไปกลับขบวนรถด่วนเชียงรายหนองคายขบวนที่เจ็ดสิบห้า
ผู้คนก็เยอะเลย ด้านโน้นเป็นน้องแฮมนะน้องแฮมแฟนพันธุ์แท้รถไฟไทยครับ
กรุงเทพปลายทางหนองคายเที่ยวกำหนดเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที
ไกลๆนู่น
ที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนได้ในชานชาลาที่ขอบคุณค่ะ
ต้องขออภัยด้วยนะที่ ถ่ายภาพมาลงนะครับ
ขณะนี้ขบวนรถด่วนเที่ยวกำหนดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สี่
เดี๋ยวเราชมภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับ ขบวนรถจักรไอน้ำออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพง หรือว่าสถานีรถไฟกรุงเทพนี่แหละครับ และเดือนหน้า อ่า ไม่ใช่เดือนหน้า เดือนนี้ครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไป รถไฟส่วนใหญ่จะไปให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หัวลำโพงอาจจะต้อง เงียบเหงาลงหลังจากนั้นครับ
ท่านผู้โดยสารเดินทางจาก
วันนี้เราก็เลยพามาชมภาพประวัติศาสตร์ที่
เที่ยวกำหนดเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ขบวนรถจักรไอน้ำออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพครับ
ชานชาลาที่สี่ ขณะนี้ถึงเวลาของสายพิเศษกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่
เดี๋ยวชมภาพกันครับ ภาพสวยๆครับวันนี้
เที่ยวกำหนดเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจอดเทียบขบวนชานชาลาที่สี่ขอบคุณค่ะ Attention please Attention please Passenger number two hundred eleven bound for Nantapur Ayutthaya Lopburi พิษณุโลก Sikhai Destination Chiang Mai Express Please via train at platform number three. Thank you. รับทราบ ท่านผู้โดยสารเดินทางจากสนามหลวงสถานีกรุงเทพจังหวัดหนองคายเที่ยวกำหนดเวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อมาถึงสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาลงขบวนได้ในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ถึงเวลาของสายการบินกรุงเทพจังหวัดหนองคายเที่ยวกำหนดแปดนาฬิกายี่สิบนาทีจอดเทียบขบวนในชานชาลาที่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะ
ครับขบวนรถจักรไอน้ำที่ เก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพอยุธยาก็ออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพเรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ รับชมในวันนี้อยู่กับผมสมพานสัจวันนะครับ รบกวนเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามช่องสมพานด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้พามาชมรถจักรไอน้ำ พบกันใหม่โอกาสต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ